สวัสดีจ้ายายหนูมาแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งดอกเปือยค่ะ ดอกเปือยสีชมพูค่ะพี่น้องงามงามค่ะอยู่หน้าบ้านยายเนี่ยค่ะ นี่ค่ะต้นเปือยค่ะพี่น้อง ภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นว่าเปือยหยังเปือยเลือดบ่หรือว่าต้นตะแบกนี่ล่ะค่ะยายก็จำบ่ได้เนาะค่ะแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นเปือยค่ะ ต้นเปือยค่ะพี่น้อง <laughs> ดอกเปือย ยายเห็นมันงามค่ะยายก็เลยถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องกับพี่น้องเบิ่งดูล่ะ สีงามงามค่ะสีชมพูบานสะพรั่งเลยนะคะ มีต้นบักใหญ่ค่ะ อยู่หน้าบ้านยายนี่แหละค่ะ งามค่ะพี่น้อง มามาจะมาชมดอกเปื่อยกันจ้ะพี่น้องจ๋านะคะยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ด้วยค่ะพี่น้องจ๋านะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องพาพี่พาน้องมาชมดอกเปื่อยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ